มีเพื่อนสองคนกำลังเดินทางอยู่กลางทะเลทรายที่ร้อนอบอ้าว เมื่อเดินทางมาถึงจุดหนึ่งก็เกิดการโต้เถียงกันขึ้น เพื่อนคนหนึ่งก็ตบหน้าเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยโทสะ ส่วนเพื่อนคนที่ถูกตบหน้าไม่ว่าอะไรสักคำ แต่กลับเขียนข้อความไว้ที่ผืนทรายว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันตบหน้าฉัน พวกเขาเดินทางกันต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้พบแหล่งน้ำกลางทะเลทรายทั้งสองจึงตัดสินใจอาบน้ำที่นั่น ทันใดนั้นเองเพื่อนคนที่ถูกตบหน้าก็เกิดจมน้ำแต่ก็โชคดีที่เพื่อนอีกคนช่วยชีวิตไว้ได้ เมื่อเขาหายตกใจจากการจมน้ำเขาก็จารึกข้อความไว้ที่ก้อนหินว่า วันนี้เพื่อนรักของฉันช่วยชีวิตฉันเอาไว้ เพื่อนคนที่ช่วยชีวิตเขาและตบหน้าเขารู้สึกแปลกใจ ในการกระทำของเขาจึงเอ่ยปากถามว่า ทำไมตอนที่ฉันทำร้ายเธอ เธอเขียนลงบนพื้นทราย แต่ตอนนี้เธอกลับเขียนลงบนหิน เพื่อนอีกคนยิ้มและตอบว่า เมื่อเพื่อนทำร้ายเรา เราควรจะเขียนลงบนทรายเพื่อให้สายลมแห่งการให้อภัยพัดมาและลบมันทิ้งไป และเมื่อมีความประทับใจเกิดขึ้น เราควรจะจารึกไว้ในศิลาแห่งความทรงจำจากใจ ซึ่งสายลมจะมิอาจทำให้มันเลือนลางได้